สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายเพจได้เนาะค่ะนี่จะไปโพสต์เรา
จากช่อง VV ออนทัวร์นะคะ มานั่งรอกันนานไหมคะเนี่ย
มาสักพักนี่แหละค่ะ
อ๋อสักพักนะคะ ที่นี่เรียกอะไรคะเนี่ย
บ้านหนองแวงท่าวัดค่ะ
บ้านหนอง
หนองแวงท่าวัด
บ้านหนองแวงท่าวัด อยู่ในตำบล
อำเภอแวงน้อยจังหวัด
อำเภอแวงน้อยขอนแก่นนะคะ ค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปพิเศษนะคะ ค่ะ มาจากหน่วยงานไหนบ้างคะเนี่ย
รพสตจากอำเภอโพนค่ะจะมาบ้านที่นี่
อ๋อค่ะ
จากอำเภอโพนค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวจะทำเป็นคลิปพิเศษนะคะ ค่ะ กดแรกกดแชร์ กดไลค์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ กดติดตามด้วยนะคะ ช่อง VV ออนทัวร์ค่ะ
อะไรนะคะช่องอะไรนะคะ
VV ออนทัวร์ค่ะ เดี๋ยวจะอัพลง YouTube เลยนะคะ ค่ะ ค่ะนี่คือบรรยากาศนะคะ ตอนที่หลวงตายังไม่มานะคะ ค่ะ น่าจะรอกันนานแล้วนะคะ ค่ะ โอเคค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปพิเศษนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ